เริ่มจากสิ่งที่เราชอบ ใช้ชีวิตไปเรื่อยว่าเราชอบอะไร
ต้องเอาเสียงเอาสู้ไป
มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
หนูมีคลิปนะหนูมีคลิป
แต่เราตาอยู่แล้วเราผ่านมันให้ได้ ได้อยู่แล้ว ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
พี่จี
ครับ
วันนี้หนูซ่อมป้าย
ทำไมล่ะมันสวยงามมาก
ซ่อมเองด้วยทำเองด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะพ่อบัมมี่เป็นคนทำทำเองเลย ทำเองเลย
เป็นป่าน้อยของพี่
พี่จีดูเคส พี่จีหนูทำเคสมาเพื่อพี่จีเลยนะเนี่ย
ดูแลตัวเองด้วยนะ
พี่จีเท่ไหมพี่จี พี่จีนี่ลูก
เนี่ย รออยู่เนี่ยว่ามันจะครบเมื่อไหร่
พี่จีเสียง
ไม่ดีครับพี่จีจีแล้วเจอกันไม่เป็นไรเจอกัน